สวัสดีครับ วันนี้ผม Winterfrost นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่ของเกม New World เลยนะครับ ซึ่งได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว มีอยู่ 4 หัวข้อด้วยกันที่จะคุยวันนี้นะครับ ก็คือ 1 World List ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ 2 จะเป็น Pre-Download Time 3 จะเป็น Live Time นะฮะ หรือว่าการเปิดให้เล่นนั่นเองนะฮะ และ 4 Twitch Drop Content นะฮะ ที่จะได้ skin อะไรต่างๆมานะครับ ถ้าผู้เล่นพร้อมแล้ว เราไปชมกันดีกว่าครับ เรามาดูเรื่องแรกกันดีกว่าครับ เรื่อง Server List นะครับ Server List ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 22 กันยายน เมื่อ 2 วันที่แล้วนี่เองนะฮะ ก็คือจะมี NA East NA West ยุโรปกลาง ออสเตรเลีย แล้วก็ South America นะครับ ในโซนของเราเนี่ย ถ้าเกิดจะ ping น้อยๆเนี่ย ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุดเลยก็คือออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีดังนี้เลย ซึ่งเท่าที่ผมทราบมานะครับ ผู้เล่นคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ยูโทเปียกัน แต่ว่าก็แล้วแต่นักผจญภัยทุกคนนะครับว่าจะลงเซิร์ฟเวอร์ไหนกัน เพราะว่ามัน ping เท่ากัน เลือกเซิร์ฟเวอร์ไหนไปก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนของเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปเล่นเซิร์ฟไหน โอเค มาถึงเรื่องที่ 2 กันนะครับ เรื่องที่ 2 ของเราจะเป็น Pre-Download Time นะฮะ ซึ่งผู้เล่นสามารถที่จะโหลดตัวเกมจริงได้ก่อนในวันที่ตัวเกมจะเปิดนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งว่ายังไม่สามารถเข้าเล่นได้นะ เวลา Pre-Download Time นะครับ จะอยู่ในช่วงเวลาที่ 11 AM ET ซึ่งถ้าเกิดให้เทียบตามบ้านเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นเวลา 4 ทุ่มของวันที่ 27 กันยายนนะครับ ซึ่งถ้าผู้เล่นคนไหนสนใจที่จะดาวน์โหลดก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมนะเวลานั้นเข้า stream แล้วไปโหลดกันได้ครับ และข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยนะครับ เกี่ยวกับการเปิดให้เข้าเล่นเกมของ New World นะฮะ ซึ่งประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วตามโซนเวลาต่างๆนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ออสเตรเลียที่เราเลือกลงกันนะฮะ เพราะ ping น้อยสุด เวลาจะเปิดอยู่ที่ 9 PM AEST ถ้าเกิดให้เทียบเวลาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเวลา 6 โมงเย็นของวันที่ 28 ตามเวลาไทยนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ เวลานั้นนะฮะ เข้าไปจองคิวเข้าเซิร์ฟเวอร์กันนะครับผม และเรื่องที่ 4 เรื่องสุดท้ายครับ Twitch Drop Content Creator นะฮะ ทั้ง 66 คน ก็คือผู้เล่นก็จะสามารถได้ skin ของอาวุธไปฟรีๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยไปดู Content Creator ของเกม New World ทั้ง 66 คนนะฮะ ถามว่ารายชื่ออยู่ตรงไหนก็คือเข้าไปที่ newworld.com นะฮะ /new ก็เข้าไปดูกันได้ครับ Content Creator ทั้ง 66 ท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ North America หรือว่ายุโรปนะฮะ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม ซึ่งเวลาที่จะสามารถรับ Twitch Drop ได้นะฮะ ก็จะเป็นเวลาวันที่ 28 เป็นต้นไปครับ ถึง 1 พฤศจิกายนนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราไปดูตามเวลานั้น ตามช่วงเวลานั้น เราก็จะได้ Weapon Skin มานะครับผม และพิเศษไปมากกว่านั้นครับสำหรับ Amazon Prime ที่เราได้สมัครไว้นะสำหรับใครที่มีนะครับผมก็จะได้ Pirate Character Skin นะครับ อย่างที่เห็นแล้วก็ Emote ด้วยนะฮะแล้วก็มีเงิน 5,000 Marks นะฮะเอาไว้ที่จะซื้อ Cosmetic Item นะครับผมในเกมได้ อันนี้คือแพ็คแรกนะฮะในช่วงเวลาที่เหมือนกับ Twitch Drop ข้างบนนะครับก็จะเป็นวันที่ 28 ถึง 1 พฤศจิกายนนะฮะ 28 กันยานะถึง 1 พฤศจิกา แล้วก็มันก็จะมีอีกแพ็คหนึ่งมาในวันที่ 12 ตุลาถึงวันที่ 1 พฤศจิกาเหมือนกันก็จะเป็นของ skin ดาบแล้วก็ emote แล้วก็รูปตรา 3 รูปนะครับที่เอาไว้ใส่รูปใน clan หรือกิลด์นั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในสิทธิพิเศษของ Amazon Prime นะครับที่ได้สมัครไว้ แต่สำหรับใครที่อยากได้ ก็สามารถที่จะไปทดลองฟรี 30 วันในเว็บไซต์ Gaming Prime นะครับผม Prime Gaming ของ Amazon ได้นะฮะ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับผมเวลาที่จะสามารถโหลดตัวเกมได้ก่อนนะในวันที่ 27 4 ทุ่มเป็นต้นไปตามเวลาไทยฮะ และตัวเกมเปิดวันที่ 28 เวลา 6 โมงเย็นตามเวลาไทยเช่นกันครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นิดนึงนะครับผมมี Twitch ด้วยนะครับ ตามชื่อ winterfrostth ได้เลยไปตามกันได้นะ แล้วเจอกันตอนที่เกมเปิดนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ